เข้าช่วงที่ 2 แล้วนะคะ จะมีละครมาให้ชมอีกหนึ่งเรื่องไปดูกันเลยค่ะ
ทะเลลวงคืนนี้ปมฝั่งครอบครัวของนาทีก็ยังมีเรื่องวุ่นๆให้พระเอกต้องตามหาคำตอบค่ะ และคืนนี้ต้องส่งใจช่วยนาทีเยอะๆ เพราะกำลังถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกร แบบนี้ต้องหาทางเอาตัวรอดแล้วล่ะค่ะ ส่วนเบื้องหลังตามมาดูหนุ่มๆเขาบู๊กันค่ะ งานนี้มิกค์ ทองระย้าจับมือกับเวฟวิภพมาเจอคนร้ายอย่างนัท อติรุจคิวบู๊แมนๆต้องมา แต่ที่เหนื่อยสุดน่าจะเป็นคิววิ่งไล่ล่าของทั้ง3คน ก็วิ่งตั้งแต่บนคอนโดมาถึงลานจอดรถขนาดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้คือการทักทายครับ
ทักทายกันปกติ
ทักทายกันปกติครับอันนี้เห็นที่ปกติ
ปกติเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ใช่อาภาเนี่ยเขาหนีตำรวจอยู่แล้วก็มาเจอเราก็เลยแบบกำลังปรึกษาอะไรกันอยู่แล้วเขาก็อยู่ดีเข้ามาครับก็เลยต้องมีแบบบู๊กันนิดหน่อยใช่
เนี่ยเราอ่ะไม่เคลียร์คือเราผมมาหาคุณอยู่แล้ว
ครับ
แล้วนี่เขามาผมเลยเป็นหลบ
เขาก็เลยไปหลบ
ประมาณนั้น
ใช่
หลบในห้องน้ำก็ชุดก็ได้แล้วก็ไปห้องน้ำได้เนี่ย
หลบในห้องน้ำ ซ่อมท่อ
ซ่อมท่ออยู่ผมบอกแล้วผมเล่นเป็นคนดี <laughs> เอ๊ะดูเหมือนไม่เชื่อ
ฉากนี้เป็นอีกหนึ่งฉากที่ทักทายกันแบบรุนแรงนิดหน่อยนะครับผมในเรื่องทะเลลวงนะครับรับรองเขาว่าสนุกแน่นอนครับ มันแน่นอนฝากติดตามด้วยครับ
ฉีดวัคซีนแล้วอย่าลืมสวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างนะคะสำหรับวันนี้จำลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah. อยาก